มาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามเปิดที่ทำการแห่งใหม่ แล้วก็มีการมอบจักรยานยืมเรียนให้กับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันครับ ที่บริเวณลานหน้าอาคารที่ทำการแห่งใหม่ของสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งตั้งอยู่ข้างสำนักงานและการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมหาสารคามนายเสนอพิษเพ็งหัวหน้าสำนักงานจังหวัดมหาสารคามพันตรีหญิงอังคณาแมลงผู้ทองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามร้อยสิบ อี นายปฏิมาเหล่าชัยนายกสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามนะครับพร้อมด้วยสมาชิกสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามได้มีการมอบจักรยานยืมเรียนให้แก่เด็กนักเรียนและผู้ยากไร้ในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันมูลค่ากว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับในโอกาสที่สโมสรจังหวัดมหาสารคามเปิดที่ทำการแห่งใหม่นะครับซึ่งทางนายกสโมสรไลออนจังหวัดมหาสารคามบอกว่าจักรยานยืมเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันดังกล่าวเป็นการให้โอกาสทางการศึกษากับนักเรียนที่มีฐานะยากจนได้โอกาสและอยู่ห่างไกลจากโรงเรียนเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้เด็กและเยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของสังคมและทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไปครับ